สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Nuke into podcast Podcast ที่จะนำพาความรู้ข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังสนุกๆกันนะครับ โอเคครับ จริงๆแล้วพอดแคสต์ตอนนี้ของผมมันควรจะเป็นเรื่องอื่นที่มันดูจะน่าสนใจไปมากกว่านี้นะครับผม แต่จริงๆผมไม่ได้บอกนะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้น่าสนใจนะครับผม ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมอาจจะเอาไว้ทำหลังๆเลยก็ได้ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ผมได้ไปร่วมจัดงานแข่งขันงานแข่งขันหนึ่งทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์เกี่ยวกับเกมโทรศัพท์เกมเกมหนึ่งนะครับผม แล้วเจอนักพากย์แบบว่า มันจะเรียกว่ายังไงดีอะ แบบว่าเราเคยเจอดีกว่านี้ แต่เรามาเจอแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ทำใจลำบากนิดนึงนะครับผม และค่อนข้างที่จะเป็นเหตุผลหลักเลยในทัวร์นาเมนต์นั้นที่ หลายๆคนเขาแบบคอมเมนต์กัน หลายๆแบบคอมเมนต์เขาบอกกันว่าเออพากย์อย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ผมก็เลยรวบรวมมา ห้า ข้อคร่าวๆนะครับผมว่านักพากย์ที่ดีควรจะเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เคลมว่าตัวเองพากย์ดีนะ หรือว่าผมไม่ได้เคลมว่าใครพากย์ดี หรือว่าใครไม่ดีนะครับผม ทุกๆคนจะมีสไตล์เป็นของตัวเองครับผม แต่ขึ้นอยู่กับว่าสไตล์นั้นเนี่ยจะเป็นแบบไหน แล้วก็อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำหน้าที่พากย์ของคุณกับคู่พากย์ของคุณได้โฟลว์หรือเปล่า หรือว่ามีการจับจังหวะการเข้าใจกัน หรือว่าการพูดคุยกันได้ดีเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กันจริงๆหรือเปล่านะครับผม มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกก็คือนักพากย์ที่ดีควรเป็นคนช่างพูดครับ ช่างพูดในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าเอ่อพูดไปเรื่อยเปื่อย หรือว่าพูดไม่มีสาระ พูดไม่มีเนื้อความ พูดไม่ได้ใจความ หรือว่าพูดแบบ ไร้สาระนะครับผม ช่างพูดในที่นี้ก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับเกมนั้นๆที่กำลังพากย์อยู่นะครับผม อย่างเช่น เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณกำลังพากย์เกมเกมหนึ่ง สมมุติเป็นเกม อ่า โมบ้าละกันนะครับผม เป็นเกม โมบ้า แต่คุณพูดถึงชนิดของปืนอย่างเงี้ย มันก็แบบ อืม มันไม่ใช่ แล้วถ้าสมมติเป็นตัวละครที่ไม่ใช้ปืนด้วยเนี่ย มันก็คนละเรื่องใช่ไหม แต่ แต่ถ้าสมมติคุณพูดถึงตัวละครในเกม โมบ้า ที่ถือปืน โอเค มันค่อนข้างที่จะแมทช์กันพอสมควรนะครับผม ข้อที่สองครับ รู้จักเว้นจังหวะช่องไฟให้กับคู่พากย์นะครับผม ก็ข้อนี้ครับ ง่ายๆก็คือพยายามคุยกันก่อนพากย์ครับผม พยายามศึกษาระหว่างบุคลิกของเขาและบุคลิกของเรา ถึงแม้ใช่ครับ ทุกคนมันจะไม่เหมือนกันครับผม แต่เราก็พยายามปรับให้มันไปด้วยกันได้ ให้เหมือนกับว่าเราพูดคุยกับเขา เขาพูดคุยกับเรา แล้วก็จังหวะไหนที่เขาพูดเราควรหยุด จังหวะไหนที่เขาหยุดเราควรจะพูดไหม หรือว่าอะไรยังไงยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องสื่อสารกันนะครับผม วิธีการสื่อสารหรือว่าวิธีการทำงานร่วมกันสำหรับนักพากย์แล้ว ผมจะแนะนำว่า อ่า ให้ลองคุยกับเขาเยอะๆ พยายามคุยแบบว่าอาจจะเป็นเรื่องปัจจุบัน เรื่องแบบว่าชีวิตของเขาก็ได้ หมายถึงคุยในที่นี้ผมหมายถึงหลังไมค์นะ แบบว่าพอพากย์เสร็จแล้วเนี่ย สมมติเกมแรกเราพากย์ด้วยกันแล้วแบบเออมันค่อนข้างที่จะอันนี้ อย่าเพิ่งรีบพูดเกี่ยวกับเรื่องงานของเขาครับผม อย่าเพิ่งรีบพูดว่าเขาพากย์ไม่ดีอย่างนั้น เขาไม่ดีอย่างนี้ ให้พูดกันไปก่อนครับว่า เออ วันนี้เป็นไงบ้าง คุณมาจากไหน หรือว่าคุณทำอะไรมาบ้าง หรือว่าแบบชวนคุยชวนธรรมชาตินะครับผม เหมือนทำความรู้จักตัวของเขา แล้วก็เคล็ดลับก็คือพยายามมองในตาเขา แล้วก็ดูว่าสีของตาเขาเป็นสีอะไรนะครับผม จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เออ เราสนใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาจริงๆ เขาก็จะอาจจะแบบเปิดใจถึง ถึงแม้ว่าจะพากย์เกมที่สองมันจะแบบว่าไม่ดีแล้วก็ล้มเหลว แต่อย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดเขาก็อาจจะเปิดใจรับคุณจากการที่คุณมองในตาเขาประมาณ สามถึงเจ็ด วิประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับ ข้อที่สามก็คือการทำการบ้าน ทำการบ้านในที่นี้สำหรับนักพากย์แล้ว ผมก็จะบอกว่าให้ทำการบ้านเกี่ยวกับเกมนั้นๆที่กำลังจะพากย์นะครับผม อย่างเช่น เกมนี้เกมอะไร เกมนี้เกี่ยวกับอะไร มีวัตถุประสงค์อะไรที่จะสามารถทำให้เกมนั้นสามารถชนะได้ เราต้องทำข้อมูลทั้งเชิงตื้นและเชิงลึกนะครับผม เชิงตื้นก็คือเกมนี้ทำลาย อ็อบเจกต์ อะไรบาบาบา อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับผม ส่วนเชิงลึกนะครับผมก็คือข้อมูลแบบว่ารายละเอียดยิบยิบย่อยๆ แบบว่าลึกลงเข้าไปอีก อย่างเช่น stack creep วินาทีที่เท่าไหร่ กระสุนของ magazine นี้ของปืนนี้มีกี่นัด หรือว่าจะเป็นพวก เอ่อ ระยะเวลา smoke ระยะเวลาของ molotov อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็เชิงลึกนะครับผม แล้วแต่ใครจะทำการบ้านมาเยอะหรือมาน้อยอย่างไร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างน้อยเราต้องรู้ๆเชิงตื้นของเกมนะครับ เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นะครับผม อย่างที่สองก็คือไปทำการบ้านเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นะครับผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้ ชื่ออะไร จริงๆชื่อทัวร์นาเมนต์นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ จริงๆแบบว่านักพากย์ที่ดีควรจะพูดชื่อทัวร์นาเมนต์ได้โดยที่ไม่ต้องอ่าน คือแบบพูดให้มัน flow ไปเลย อย่างเช่น ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ แอล แอล เป็นลีกนะครับผม อะไรประมาณนี้แบบว่า ไม่ต้องนึกชื่อทัวร์ เพราะว่าแบบ เอ่อ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ เอ่อ แอล โอ แอล เอ่อ เป็นลีกนะครับผมเนี่ย มันจะไม่มีความ flow แล้วก็คนที่ฟังหรือว่าคนที่รับชมเนี่ยจะไม่มีปฏิสัมพันธ์หรือว่าความเข้าใจในชื่อทัวร์นั้นๆนะครับผม หลักๆก็คืออยากจะให้จำชื่อทัวร์ให้ดี รายละเอียดของทัวร์ข้างในก็คือสมมติจบทัวร์นี้แล้ว ผู้เข้าแข่งขันที่ชนะเลิศที่หนึ่งที่สองจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่ หรือว่าที่หนึ่งที่สองจะได้ไปต่อรายการไหนหรือเปล่า จะได้เป็นตัวแทนประเทศไหม หรือตัวแทนภูมิภาค หรือตัวแทนอำเภออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้โฟกัสมากๆก็คือชื่อรายการนะครับผม เพราะว่าชื่อรายการนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญ อยากจะให้ไฮไลท์ตรงนี้เอาไว้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปถึงข้อที่สี่กันดีกว่า ข้อที่สองผมพูดไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับการเว้นจังหวะใช่ไหมครับผม ดังนั้นข้อที่สี่ครับ จริงๆผมควรจะเอาสี่ขยับขึ้นไปสามเนาะ ให้มันใกล้กับสองเนาะ ผมจะแยกกันทำไมไม่รู้ โอเค แต่เมื่อแยกมาแล้วก็ลองฟังดูนะครับผม ข้อที่สี่ครับผม ก็คือให้ความสำคัญกับคู่พากย์ของคุณ แล้วก็อย่าขัดกันนะครับผม แน่นอนแหละว่าทุกคนที่เป็นนักพากย์นะครับผม แน่นอนว่าอยากพูด แน่นอนว่าเราพูดได้ แน่นอนว่าเราแบบว่าเรามั่นใจว่าจังหวะนี้เราอยากพูด แต่อย่าลืมครับ เพื่อนร่วมอาชีพที่นั่งข้างๆของคุณนั้น เขาก็เป็นนักพากย์เหมือนกัน ดังนั้นเราควรจะให้เกียรติเขาด้วยการที่สร้างปฏิสัมพันธ์กับเขาจากที่ข้อสองที่ผมบอกท่านผู้ฟังขั้นต้นไปว่า โอเค ให้ถามเรื่องความเป็นตัวเอง ถามให้เป็นกันเอง ก็คือมันจะทำให้ข้อสี่เนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ถึงแม้มันจะเป็นการพากย์งานเล็กๆ หรือว่างานที่ไฟ เอ่อ หรือว่างานที่ฟ้าแลบนะครับผม หรือว่าแบบงานที่ fresh มากๆเลยนะครับผม มันก็จะสร้าง connection ให้คุณก็เป็นไปได้นะครับผม สมมุติสถานการณ์ situation ที่ผมจะสมมติก็คือ มีนักพากย์คนหนึ่งมาพากย์คู่กับคุณ แต่ว่าตอนแรกคุณไม่ทำปฏิสัมพันธ์ด้วย แล้วก็พยายามพากย์ พากย์ไม่ค่อยถูกใจเขาอะไรอย่างนี้ พยายามให้แบบเหมือนให้เขาเกลียด เหมือนแย่งเขาพูดตลอด เขาก็จะแบบ อ่า เชิงด้านลบกับคุณใช่ไหม แต่ถ้าสมมติต่อให้คุณพากย์แย่ แต่ถ้าสมมติต่อให้คุณพากย์แย่ยังไง แล้ว แต่ถ้าสมมติต่อให้คุณพากย์แย่ยังไง แต่ถ้าคุณไปทำปฏิสัมพันธ์กับเขา อย่างเช่น กินอะไรหรือยังครับ หรือว่าพากย์งานนี้จบแล้วไปไหนต่อหรือเปล่า ชอบดูอันนั้น ชอบดูอันนี้ไหม ชอบตัวนี้ตัวนั้นในเกมไหม อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะให้เกิดเรา มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดปฏิสัมพันธ์กับเขามากยิ่งขึ้น แล้วเวลาเราพูดกัน เราใส่ความคิดเห็นใส่กันเนี่ย มันจะได้เป็นขั้นเป็นตอน แล้วมันจะได้โฟลว์ มันจะได้ไหลลื่นเรื่อยๆได้นะครับผม ประมาณนี้ ข้อสุดท้ายครับผมที่เราจะพูดกัน สนุกไปกับเกมที่กำลังบรรยายอยู่นะครับ ข้อนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะสำคัญมากๆ เพราะคุณลองเปรียบเทียบเอา สมมติ อ่ะ คุณไม่สนุกกับเกม ครับ ตอนนี้ครับ เปิดมุมมาแล้วครับ โอ้โห ยิงเข้าไปแล้วครับ หนึ่งลูกสุดยอดมากเลย กับ อ่าครับ ตอนนี้ลูกเปิดมุมครับ เปิดย้อยเข้ามาเรียบร้อยครับ โป่งเข้าไปแล้วครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ เราอาจจะไม่ต้องใส่ acting เหมือนผม แต่เราต้อง enjoy กับมัน แบบอย่างน้อยก็ให้ผู้ฟังรู้ว่าเรากำลัง enjoy กับมันอยู่ เรากำลังรู้สึกสนุกกับมัน รู้สึกเพลิดเพลินไปกับมัน แล้วก็รู้สึกดีที่จะได้ชมเกมเกมนี้นะครับผม ก็ทั้งหมดนี้เป็น ห้า ข้อคร่าวๆนะ ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับการเป็นนักพากย์ e-sport หรือ caster นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้เคลมตัวเองนะว่า เอ่อ เป็นนักพากย์ที่เก่งหรือนักพากย์ที่ดีนะครับผม มัน มันก็เป็นแค่เกร็ดความรู้เทคนิคข้อมูลแล้วก็เทคนิคต่างๆที่เพื่อนร่วมอาชีพอยากจะแชร์ด้วยกันนะครับผม สำหรับใครที่เป็นนักพากย์เหมือนกับผม หรือว่าไม่เป็นก็ตาม หรือคนที่อยากจะเป็นด้วย ก็สามารถแชร์ข้อมูลกันที่คอมเมนต์ได้นะครับผม ไม่ว่าข้อมูลของคุณจะเป็นอย่างไร พูดคุยกับผมสิครับ เราจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น แล้วจะได้พูดคุยหรือว่ามีโอกาสร่วมงานกันในอนาคตนะครับ ก็ถ้าชอบพอดแคสต์นี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด Follow ด้วยนะครับผมยังไงซะ ถ้าไม่มีอะไรผิดแผน พอดแคสต์นี้จะลงทุกๆอาทิตย์นะครับผม แล้วเจอกันใน อี พี หน้า อี พี ต่อไปจะเป็นอะไร ติดตามดูกันได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ